ครับก็ เดี๋ยวนี้มา ทำคลิปเทรดให้นะครับผมคลิปเทรด สดนะครับผมก็ วันที่3นะวันที่3เดือน11พฤศจิกา ก็วันนี้เล่นไม้30นะผมวินัย2ไม้เหมือนเดิม แพ้2ไม้ติดหยุดนะผมชนะ2ไม้ติดก็หยุดนะ ตรงนี้มีแนวย่อยอยู่โดจินำทาง การเปิดของผมก็ไล่คู่เงินไว้ก่อนนะ เจอแนวที่ โอเคแล้วก็ตีไว้ เนี่ยผมจะหาโดจิที่เป็นโดจิ นำทางนะ EU EG มีโดจินำทางอยู่ แต่ต้องขึ้นมาถึง เส้นที่2เลยปลายไส้นะ ถึงว่า เส้นกริดมีเส้นกริดนะถึงเส้นกริดก็ยังไม่ไว้ใจนะ แท่งก่อนหน้าเป็นเขียวใหญ่หรือว่าไส้ยาว ไม่ได้ เสี่ยงนะต้องรอเนี่ยรอแท่งนี้ปิดใต้แนวอีกสักแท่งหนึ่งนะ และแท่งต่อไปขอราคาสูงๆแล้วก็วาดภาพไว้ในหัวนะตีแนวเสร็จปุ๊บก็วาดภาพไว้ นะอันนี้มีปลายไส้ใหญ่แข็งแรงด้วยเห็นไหมทางซ้ายมือแบบโหแท่งแดงใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ เปิดดู15วิซะหน่อยรายละเอียดนะเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ช่างมันนะดูไปงั้นแหละ EJ มีโดจินำทางอ่ะ EG นี่ยังไง โอ้โหปิดทิ้งไส้ยาวแบบนี้แบบ อ้าวพุ่งเส้นกินแล้วชนเส้นกินแล้ว โอเค รอเส้นบนนะ ถึงไหม ไปถึงเลย เราใจเย็นนะรอ ดักให้ได้ราคาดีที่สุดนะขึ้นไปอีก อ่ะโอเคได้ตรง เส้น2พอดีนะปลายไส้แดง พินบาพาบินมี reject ไหมทุบดิจึ๊ก อย่างนี้มี reject นะฮะ ชกลงมานะโอเคมี reject นี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะ <laughs> ก็ได้ราคาดีที่สุดแล้วจะแพ้ก็ช่างมันนะก็โอกาสทะลุก็มีนะแต่ผมว่าแรงขายมันก็เยอะอยู่อ่ะ ก็แดงใหญ่แท่งเดียวอ่ะคุมหมดเลยคุมโซนนะแล้วเราก็ได้ราคาปลายไส้ด้วยมีเส้นกิจช่วยด้วยนะ ไม่น่าทะลุไปได้น่าอย่างน้อยน่าจะทิ้งไส้ อ่ะเรียบร้อยหนึ่งไม้ ก็แนวต้านแข็งแรงนะวันนี้แนวต้านแข็งแรงโซนเส้นกริด โอเคแล้วก็เหลืออีกหนึ่งไม้นะไปหากัน หาอีกหนึ่งไม้ การเทรดแล้วก็ใจเย็นๆนะ ยิ่งช้ายิ่งเนียน ยิ่งเนียนจะยิ่งเร็วเองนะ ช้าๆผมก็คัดแนวไปนะครับ ผมเจอแนวผมก็ตีไว้นะ อันนี้ก็เป็นโดจิที่ไว้ใจได้นะ ตีเก็บเนื้อเก็บไส้ให้ดีนะ ช่วงนี้ผมก็ตีแบบ safe safe หน่อยละ ผมว่า ช่วงที่ผ่านมาผมเริ่มเลอะเทอะ ไม่ค่อยชอบตีแนวนะ แล้วเป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะ แบบเอาเจ้าเมาส์ชี้เอาอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ค่อยดีนะ แบบมันกะโซนไม่ถูกเลย บางทีถ้าตีแนวไว้มันจะครอบคลุมมันจะปลอดภัยกว่าว่าเรารอโซนนี้นะ โซนปลายไส้นี้นะ เราหมายถึงนี่ ถ้าถึงแค่เส้นแรกผม ปกติผมตีเส้นเดียวใช่ไหม เส้นเดียวแล้วก็บางทีก็ไม่ตีเลยนะ ขี้เกียจตีนะ <laughs> นิสัยไม่ดี อันนี้เราก็ต้องรอโซนที่2นะ อันนี้ปิดกลางน้ำแล้วเล่นไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีคู่ไหนเล่นได้เลยนะ รอ EJ ขึ้นมานะ ขึ้นมาเราก็เนี่ยตีแนวแล้วนั่งรอไปดิ รอแล้วได้ตังค์ก็รอไปนะ เอาขึ้นมาดิ ขึ้นมาปะล่ะ ขึ้นมา ยังนะ ยังไม่ถึงนะ ไม่กด ไม่กดครับ ยังไม่ถึง ปล่อย รอ รอ สังเกตได้ว่าผมจะให้ดูการรอผมอย่างเดียวนะ <laughs> ใช้เวลาไม่นานนะ รอ รอแล้วได้ตังค์ก็รอไปเถอะนะ ประสบการณ์สุดท้ายนะ ประสบการณ์จะเป็นโค้ชที่ดีที่สุดนะ ในการรอของเราบางทีใครนิสัยชอบกดก่อนนะ กดก่อนถึงแนวนะครับ ฝากไว้นะ สำหรับคนที่ชอบกดก่อนถึงแนวนะ ฝึกไว้นะ ฝึกรอนะครับ ฝึกรอ ประสบการณ์จะกลายเป็นโค้ชที่ดีที่สุดเองนะ ค่อยๆฝึกไปนะ เนี่ย เราก็ขยับแนวไปมาแล้วเธออีกแล้วนะ <laughs> จะวัดดูว่ามันเป็นแนวซ้อนหรือเปล่า แต่ก็ได้นะ ถ้าถึงปลายไส้นะ มาดิ ถึงหรือเปล่า มาดิ มี reject แล้ว รอราคาปลายไส้นิดนึง ไม่เอา อีกนิดขึ้นไป ขึ้นไปอีก ยังไม่เอานะ ราคาตรงนี้ โอเค ได้ รอปลายไส้อยู่นะเนี่ย วิธีการที่จะเด็ดดักตีหัวปลายไส้นะเนี่ย มี reject แล้ว ขึ้นไปชนไส้มี reject วันนี้ผมสบายใจแล้ว มีโอกาสปิดแดงสูงนะผม reject แรงวันนี้แล้วข้างบนมีเส้นกิดด้วย ยากครับผม ยากจะทะลุยากหน่อยหนู <laughs> นะฮะ เนี่ย อยากเด็ดปลายไส้ได้เราต้องรออย่างใจเย็นนะ อยากดักตีหัวต้องรอนะ แนวสวยๆกราฟสวยๆมีเยอะนะ โอเค วันนี้ก็2ไม้ติดจบงานไปที่เรียบร้อยนะ โอเคนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม